เครื่องตัดหญ้าทรงยอดฮิต NB และ RBC 411 ทั้งแบบแพงและแบบถูกต่างกันยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแอมโอเคอีกแล้วนะครับ วันนี้แอมโอเคเอาเครื่องตัดหญ้ามาหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับสำหรับด้านบนนะครับ จะเป็น เครื่องตัดหญ้ารุ่นท็อปของเมืองไทยนะก็คือนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ โรบิ้น NB411 นะฮะและตัวนี้ makita RBC 411 นะครับวันนี้แอมโอเคก็เลยจะมานำเสนอว่าถ้าเรามีเงินนะฮะ เราจะซื้อแบบไหนดีโดยที่เอาโมเดล 2 โมเดลในท้องตลาดที่เป็นที่นิยมสูงที่สุดก็คือโมเดล NB411 และ RBC 411 มาเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อ ให้เพื่อนๆตัดสินใจได้อย่างดีที่สุดนะครับ เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้โด่งดังที่สุดและโด่งดังมาอย่างยาวนาน ก็คือ โรบิน NB411 นะครับ ซึ่ง ด้วยรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าทรง NB411 นะครับทำให้มียี่ห้ออื่นใช้ทรงเดียวกันออกมามากมายนะครับ วันนี้แอมโอเคก็เอาตัว Kanto นะครับ ซึ่งเราก็เรียกทรงนี้ว่าทรง NB411 เช่นกัน นะครับ และอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือ makita นะครับ รุ่นนี้คือรุ่น RBC 411 นะครับ และก็มียี่ห้ออื่นๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Kanto นะครับ มีอีกหลักโอ้โห อีกเป็นร้อยเป็นพันยี่ห้อ ที่ทำลักษณะทรงแบบเดียวกันมากีต้านะครับ เราจะเรียกลักษณะอย่างนี้ว่าทรง RBC 411 นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าอ้าวแล้ว ทั้ง โรบิน NB411 และ makita RBC 411 มันแตกต่างกันตรงไหน นะครับอันดับแรกคือเรื่องของราคาแน่นอนครับว่า โรบิน NB 411 นะครับตัวนี้รุ่นท็อปในท้องตลาดราคาอยู่ที่10,000 กว่าบาทเลยทีเดียวเนี่ยแพงสุดๆเลยนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าราคาไม่แรงเท่านะครับก็คือ makita RBC 411 นะครับราคาอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะครับยี่ห้อ Kanto นะครับ ซึ่งเราก็เรียกทรงนี้ว่าทรง RBC 411 นะครับก็ราคาก็ไม่แพงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท ซึ่งราคาที่แตกต่างกันจะขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวก้านหรือตัวด้ามด้วยนะซึ่งวันนี้แอมโอเคจะไม่พูดถึงนะครับ จะมาพูดถึงเฉพาะในส่วนของหัว ในส่วนของระบบเครื่องนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าโดยภาพรวมแล้วนะเรามี 4 รุ่นท็อปของเมืองไทยเนี่ยแอมโอเคเคยทำคลิปไปแล้ว กลับไปดูได้นะแอมโอเคจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆตามไปดูกันได้นะครับ เรื่องที่น่ารู้อีกอย่างก็คือว่าทั้งสอง ตัวนี้นะครับมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ ก็คือโรงงานของ makita นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าไอ้คำว่า 411 นี้มันคืออะไร 411 เนี่ยเป็นชื่อรุ่นนะครับ ซึ่งก็คือในส่วนของ ปริมาตรของกระบอกสูบนะครับ ซึ่งทั้ง2รุ่นนี้นะครับกระบอกสูบเนี่ย ใกล้เหมือนเท่ากันเลยนะครับ ก็คือ 40.2 ซีซี ครับคราวนี้เพื่อนๆครับทั้ง 4 รุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมดูตรงนี้นะครับ ด้วยตาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันแต่จริงๆแล้ว ลักษณะกลไก ของเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนกันถึง 95% เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ แอมโอเค จะพาเพื่อนๆไปดูว่าอีก 5% ที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ เราไปดูกันนะครับ ข้อ1เลยก็คือในส่วนของตลับสตาร์ท เห็นไหมฮะว่าหน้าตาของตลับสตาร์ทจะไม่เหมือนกันนะครับ โดยส่วนของโรบินเองเนี่ยหรือว่าทรง NB411 นะครับตลับสตาร์ทจะเป็นหน้ากากเดียวอย่างนี้นะครับ ในขณะที่ตัว makita นะครับ หรือRBC นะครับ ที่ตลับสตาร์ทนะครับเนี่ยจะแยกชิ้นอย่างนี้นะครับ จะแยกชิ้นอย่างนี้ เป็น2ชิ้นนะครับ นี่คือหน้ากากนะครับ และนี่คือตลับสตาร์ท จุดที่1 จุดที่2 คือถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันนี่แตกต่างกัน โดยที่มากีต้าถังน้ำมันจะเป็นโค้งมนนะครับ รับกับตลับ หน้ากากนะครับ ขณะที่ โรบินจะค่อนข้างเป็นทรงเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แต่ขนาดความจุใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือฝาครอบนะครับฝาครอบคือส่วนนี้นะครับ เรามาดูทีละรุ่นกันแอมโอเคถอดมาให้ดูแล้วครับ นี่คือฝาครอบของในส่วนของ NB นะครับ ทั้ง2ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ ส่วนฝาครอบ คาร์บูเรเตอร์นะครับของ RBC จะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง ส่วนที่แตกต่างกันตรงนี้ที่ LOK ยกมาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้แทนกันได้นะครับ ไม่สามารถใช้แทนร่วมกันได้นะครับ ต้องซื้อของใครของมันนะครับ แต่ถ้าเป็นทรง NB เนี่ย ใช้แทนกันได้นะครับ แล้วก็ทรง RBC เนี่ย ใช้กันได้ครับ แต่ถ้าคนละทรงใช้กันไม่ได้นะครับ ส่วนต่อไปก็คือในส่วนของ นี่ครับ ฝาครอบท่อไอเสียนะครับ ก็ใช้แทนกันไม่ได้เหมือนกันนะครับ มีความแตกต่างกัน นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งมองไม่เห็นจากตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ ลานเบาหรือลานหนักนะฮะวันนี้ในส่วนของลานสตาร์ทนะครับ ที่มันหน้าตาแตกต่างกันแล้วเนี่ยก็จะมีว่ามันเป็นลานหนักหรือลานเบาเดี๋ยววันนี้แอลโอเคจะไป พาไปดูนะครับ ว่าจะดูยังไงว่าตัวไหนเป็นลานหนักหรือลานเบานะครับแล้วนี่แอลโอเคแกะกันให้ดูจะๆเลยนะครับว่าไอ้ลานหนักลานเบาสำหรับตัวถูกตัวแพงเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เรามาดูตัวแพงกันก่อนนะครับ นี่ก็คือทั้งโรบินและมากีต้านะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าทั้งคู่จะเป็นลานหนักทั้งคู่นะครับแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นลานหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวมากีต้าก่อนแล้วกันนะครับโอเค แกะให้ดูนะครับ ลักษณะของลานหนัก จะสังเกตนะครับที่ตัวตลับสตาร์ทนะครับตลับสตาร์ทนะครับ โดยเฉพาะตรงนี้นะครับ มันจะลึกนะฮะมันจะลึก มันจะลึก ในขณะที่ถ้าเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวของ Kanto นะครับตัวของ Kanto นะครับ มันจะตื้นกว่าอันนี้ลึก อันนี้ตื้นนะครับก็คือสั้นนะครับ แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น ลานอันนี้ของรุ่น RBC นะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่มียี่ห้อนะครับอันนี้ก็เป็นลานหนักเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้คือลานหนักนะครับนี่ก็มีคำถามเราซื้อมากีตาร์มาเนี่ยมันเป็นลานหนักนี่เรามาเปลี่ยนเป็นลานเบาหรือลาน easy ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือไม่ได้นะครับคือมันเกี่ยวข้องกับตรงนี้เนี่ยเพื่อน ไอตัวเหล็กเกี่ยว ไอจานไฟตรงนี้นะครับซึ่งวิธีการสตาร์ทก็คือว่าไอ ลานสตาร์ทนะครับจะไปเกี่ยวที่ตัวเหล็กตัวนี้นะครับแล้วว่าเราดึงเนี่ยมันก็จะหมุนจานนี้นะครับให้มันจ่ายไฟนะครับไปที่ระบบเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ติดสตาร์ทติดได้นะครับเพราะฉะนั้น จานเกี่ยวเนี่ยมันจะต้องแบบพอดีนะครับกับรุ่นของมันเลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆซื้อมา เป็นรุ่นนะครับ สตาร์ทแบบหนักก็คือก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นระบบ Easy ได้นะครับแล้วถ้าซื้อแบบ Easy มาก็ไม่ต้องใส่แบบ หนักนะครับ นะครับอันนี้ อย่างที่แอมโอเคทบทวนอีกครั้งนะครับว่าตัวแพงนะครับสำหรับตัวแพงนะครับรุ่น RBC นะครับ ของ Makita นะครับเป็น ระบบ ลานสตาร์ทแบบหนักนะครับ แต่ของตัวถูกนะครับวันนี้โอเคยกของยี่ห้อ Kanto มาเป็นตัว ลานสตาร์ทลานเบาหรือลาน easy นะครับ เรามาดูในส่วนของ ด้าน NB กันบ้างนะครับสำหรับ NB นะครับตัวนี้โอเคแกะให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าโรบินของแท้เนี่ย จะมีสติกเกอร์ตรงนี้ติดอยู่นะครับไม่สามารถที่เข้าไปแกะได้เลยนะครับถ้าแกะนี่สติกเกอร์ขาดเนี่ยสปอนเซอร์เขาไปขายต่อไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรนะก็เอาตัวที่มันเทียบเคียงมานะครับนี่ข้างในนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับนี่คือรุ่นหนักนะครับแล้วมาดู นะครับซึ่ง เป็นแบบเดียวกับของโรบินตรงนี้เลยนะครับ และตัวนี้ครับนี่ ถอดมาจากตัวนี้นะครับก็คือ ลานเบานะครับรู้ได้ไงว่าลานเบานะครับไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน เพื่อนดูนะครับ นะครับที่แตกต่างกันก็คือ ลักษณะนะครับ ถามว่าแล้วเอาตัว หนักไปใส่ตัวเบาแล้วตัวเบาไปใส่ตัวหนักได้ไหมก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่า ตัว เนี่ยนะครับ ตัวเกี่ยวเนี่ยมันคนละแบบกันนะครับไม่สามารถที่จะใช้แทนกันได้นะครับแต่ว่าถ้ามาดู ตัวเบาเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะมีลักษณะ ที่ใส่กับตัวเกี่ยวได้พอดีเหมือนกันนะครับ คราวนี้ไอ้ตลับสตาร์ทนะครับที่ว่ามี2รุ่นรุ่นหนักกับรุ่นเบาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวขออธิบายแบบ ที่ <laughs> พอที่จะอธิบายได้นะครับคือถ้าเป็นระบบแบบหนักนะครับตัวนี้มีสปริงแค่ตัวเดียวครับเป็นสปริงชุดเล็กอยู่ตัวเดียวเวลาเราดึงเนี่ยนะครับ แรงที่เราถ่ายไปเนี่ยมันจะแบบเป็นแรงที่เต็มๆนะครับหมายถึงว่าเราจะต้องใช้แรงเต็มๆโดยที่ไม่มีโดยมีสปริงช่วยแค่ชุดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดึงเนี่ย จะต้องแบบค่อนข้าง กระตุกจนค่อนไปทางกระชากนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับ ลานหนักนะครับ แต่ลานเบาอ่ะ สังเกตดูนะครับกลไกก็จะแตกต่างกันนะฮะ ถ้าดูตรงความหนานะครับ กลไกแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นลานเบาเนี่ยนะครับ มันจะมีสปริงอยู่2ชุดครับ ชุดแรกเป็นสปริงตัวเล็กซึ่งจะเหมือนในลานหนักนะครับแล้วก็จะมีสปริงอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสปริงตัวใหญ่ นะครับซึ่งมันจะช่วยทำให้เบาแรงยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้ระบบ Easy Start เนี่ยจะหรือลานเบาเนี่ยจะแตกต่างจากลานหนักทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้นะครับโอเคขอแนะนำว่าให้ดึงให้พอตึงมือนะครับพอตึงมือเสร็จปุ๊บ การที่ดึงให้ตึงมือหมายถึงอะไรก็คือให้เขี้ยวเนี่ยมันไปเกี่ยวกับจานไฟเนี่ยให้มันพอดีนะครับก่อน พอเกี่ยวพอดีปุ๊บแล้วก็กระตุกปุ๊บเขาก็จะติดเลย เขากระตุกนี่ไม่ใช่แบบไม่ต้องกระชากนะคือพอดีปุ๊บก็ดึงปื๊ดอย่างเงี้ยนะครับดึงกระตุกหน่อยๆอย่างแค่นี้เองแค่นี้ก็ติดแล้ว นะครับนี่คือ ข้อดีของ ระบบ Easy Start นะครับ วันนี้นะครับ เพื่อนที่แอปโอเคพาเพื่อนๆมาดูก็จะขอสรุปอย่างนี้นะครับก็ ทรงยอดฮิตนะครับคือทรง NB41 และก็ RBC411 นะครับซึ่งทั้ง2ทรงนี้นะครับอะไรใช้กันได้ถึง 95% เลยทีเดียวนะครับมีแตกต่างกันน้อยมาก 5% เท่านั้นที่แตกต่างกันนะครับอันนี้มาเรื่องราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ มากีต้าอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นยี่ห้อถูกๆก็อยู่ประมาณ 2,000 บาทนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆพิจารณาแล้วกันว่าอย่างไหนจึงจะคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุด อ๋อมีอีกอย่างหนึ่ง <laughs> หรือก็คือในส่วนของระบบสตาร์ทนะครับ ระบบสตาร์ทเนี่ยกลายเป็นว่ารุ่นแพงของเมืองไทยของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโรบินหรือมากีต้า เป็นลานหนักทั้งคู่นะครับในขณะที่ ยี่ห้ออื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีทั้งลานหนักแล้วก็ลาน easy นะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยไม่สามารถดูจากภายนอกได้เนี่ยนี่คือปัญหาไม่สามารถดูจากภายนอกได้เพราะฉะนั้นก็ต้อง สอบถามนะครับ ร้านค้าก่อนที่จะซื้อนะครับแล้วถ้าซื้อมาแล้วใช่หรือไม่ใช่เราก็สามารถที่จะเปิดดูได้วันนี้เพื่อนๆมีความรู้แล้วล่ะว่าจะดูได้ไงว่าเป็นลานสตาร์ทแบบ easy หรือว่าเป็นลานสตาร์ทแบบหนัก นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการร้าน Better Farm นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับอุปกรณ์ในวันนี้นะครับมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ